น้ำกันใช้อีก ความหวังแล้วก็ข้อเรียกร้องของชาวบ้านเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนเป็นอย่างไร คุณนฤมลสารีตามไปแล้วค่ะ
เป็นอีกปีที่ชาวอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกต้องน้ำตาตก เมื่อต้องเจอน้ำหลากท่วมผืนนาเสียหายมากกว่า 100,000 ไร่ ความหวังที่จะได้ผลผลิตคุ้มการลงทุนบ้าง หลังต้องเจอภาวะแล้งหนักตั้งแต่ต้นปีต้องจบลง ต้นข้าวถูกปล่อยให้เน่าเสียหาย บางคนเสี่ยงลงเกี่ยวข้าวขึ้นมาตากกันริมถนน หวังจะได้ผลผลิตคืนกลับบ้าง แม้สภาพข้าวจะขายไม่ได้ราคา บางก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสจับปลาแปรรูปเป็นปลาร้าขาย ชดเชยรายได้เลี้ยงครอบครัวที่ต้องสูญเสีย
เมื่อคราวแล้วก็เพี้ยลงเสีย ก็ผลที่สองก็ น้ำแรง
น้ำแรงแล้วคราวนี้มาเจอน้ำท่วมซ้ำอีก
จ้ะ
คือตอนแรกนี่คือก็คือผลผลิตไม่ได้ตามเป้าเหรอคะ
ไม่ได้ เคยได้20-30
แล้ว
เกวียนก็ได้10 กว่าเกวียน
ชาวบ้านในตำบลท่านางามและตำบลชุมแสงสงครามต้องพากันมาอาศัยกันอยู่บนถนน อย่างครอบครัวนี้ต้องย้ายสุกรมาเลี้ยงกันบนสะพาน และต้องเจอสภาพนี้ทุกปีในช่วงน้ำหลาก ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการให้เร่งสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น หรือพื้นที่กักเก็บน้ำอื่นๆ มาช่วยชะลอน้ำและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งบ้าง หลายคนบอกเล่าด้วยความรู้สึกอึดอัด
ไม่มันไม่เกี่ยวกับแก่งเสือเต้นอย่างเดียวคืออยากให้มีที่อื่นบ้างดูที่ว่าทางเหนือที่ว่าจะกักเก็บน้ำปล่อยมาทางล่าง
แต่เรามองว่ามันมีปัญหามา30 ปีนี่คิดว่ามันจะ
คือมันก็อยู่อย่างนี้อ่ะ มันไม่ช่วยเหลืออะไรได้บ้างเลยอ่ะคือน่าจะลงหาที่อื่นที่ว่ามันเหมาะสม ที่จะสร้างแต่ถ้าไม่ทำตรงนี้ก็คือมันก็ท่วมอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็แล้งก็แล้งอยู่อย่างนั้น
ความรู้สึกก็ไม่น่าต่อต้านกันนะไอ้แบบเนี้ย เป็นไม่ได้อยากให้มีเขื่อน
กำนันมนัสเปิดเผยว่าทรัพยากรน้ำที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะทำการเกษตร ขณะที่เขื่อนนเรศวรในอำเภอพรหมพิราม คนบางละกำแทบไม่ได้รับประโยชน์ ส่วนลุ่มน้ำยมก็ไม่สามารถเลี้ยงพื้นที่การเกษตรได้เพียงพอกับพื้นที่ลุ่มน้ำยมตอนล่าง ตามสภาพการทำนาปรังที่เร่งทำถึงปีละ3 ครั้งของทุกจังหวัด จนคนบางระกำต้องควักเงินส่วนตัวนับแสนบาท ขุดบ่อลึกกว่า 100 เมตร เพื่อสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ ซ้ำยังต้องไปขอปันน้ำจากเขื่อนภูมิพลซึ่งกำนันยังมั่นใจว่าถ้ามีเขื่อนแก่งเสือเต้นจะช่วยจัดการน้ำยมในช่วงน้ำท่วมน้ำแล้งแม้ระยะทางน้ำจากเขื่อนจะอยู่ไกลจากพิษณุโลกกว่า 500 กิโลเมตร น้ำ
มันมีตัวเปรียบเทียบให้เราเห็นอย่างเขื่อนสิริกิติ์ อยู่อุตรดิตถ์แล้วเขื่อนนเรศวรถามว่าเขาเลี้ยงท้องน้ำเขาจะเลี้ยงน้ำได้ตลอดปี แล้วเขาถามมีท่วมไหม มีแต่เขาท่วม 2-3 วันแล้วเขาก็ไปแต่พวกเรานะท่วมกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาตายไม่รู้กี่ชั่วคนแล้ว ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ตรงไหนก็ได้ที่ทำแล้วไม่ให้น้ำท่วม คนบารกรรมท่วมแน่เราอยู่กันได้แต่ถามว่าอยากให้มันมาน้อยกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าทงอยู่แค่นั้นตรงไหนก็ได้ที่ทำแล้วทำให้ชาวบ้านเรามีน้ำใช้ ไม่มากเกินไม่น้อยเกิน เราอยากได้อยู่ตรงนี้
บึงตะเค็งมีพื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่ครอบคลุม 3 ตำบลในอำเภอบางละกำในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาทางท้องถิ่นได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นอ่างเก็บน้ำแต่ก็ยังไม่สามารถบรรเทาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งได้ สาเหตุเพราะมีสภาพตื้นจุน้ำได้ไม่มากนักซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเสนอให้ขุดบ่อลึกอีก 20 เมตรเช่นเดียวกับที่บึงระมานซึ่งห่างออกไปประมาณ 5 กิโลเมตรแต่การดำเนินการล่าช้ามากทั้ง2จุดเพราะงบประมาณมีจำกัดซึ่งนี่เป็นเพียงแนวทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของชาวบ้านที่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ทางออกของการแก้ไขปัญหาน้ำทั้งระบบได้ธีรยุทธ สุสาครถ่ายภาพณฤมลสาลีทีมข่าวสนามเป้าเล่าข่าวรายงาน